ที่ยวแรกครับ ผู้เปิดสนามร่องน้ำสองนางสาวชวีวัน บ้านบงนาดี เมืองไทยภูทองสปปลาวนะครับเรือดีเรือดังมาทุกที่ผู้สาวงามงามเลยบ้านอันนี้กระไร มาปีใดปีนั่นนะครับยิ้มกับหวานหวานจะได้มาย่ำใดย่ำนั้นกับผู้ละบนเวียนนักกองน้อยการเนี่ยแหละ <laughs> เออเพราะว่าจองไอ้เพิ่นรถนะ เออจองล่ำเดียวก็คือสวีวันนั่นแหละเออ
แม่นบอกแล้วมาทุกปีเลยนางสาวสวีวัน
เออคนยังโสดอยู่บ่ทันได้แต่งงาน
เออยังเป็นนอกสออยู่
เออยังเป็นเน่านอสออยู่สำหรับนางสาวสวีวัน
เออเพิ่นเป็นดีกรีแชมป์อยู่ในสนามนี่อยู่นี่
เออพี่กายเนี่ยได้แซ่บอยู่บ่
แม่
เออ
เออมาแห้งเลยเหรอ
โดยทีมงานท่าน นายกมืดท่านนายก
เออ
ไพบูลย์ทวีโคตรนะครับน้ำสองนะครับเจอกับลูกชายโทน
เออ
นะครับเรือสปปลาวนะครับ เออเดี๋ยวดัง บึงนะครับในเที่ยวที่สองเนาะนะครับเที่ยวที่สามครับเรือคำแสงเพชรขวัญใจพี่น้องชาว ตำบลชะโนดเรือเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับนี่ก็คือเรือคำแสงเพชร
เออ
ดีกีนี่ก็หลายสนาม
เออ
สอบมาแต่ปีกายบ่ได้ บ่ทันได้เศร้าอยู่เลย
เออไม่ใช่แต่แข่งจักเดียวสนามแรกแล้ววะนี่
เออ ปีหนึ่งมีเท่าหนึ่ง
ปีนี่ เออ
สลับคำแสงเพชรขวัญใจพี่น้องพาลูกกา
เอ้ยตั้งหลาย
เออ ล่องน้ำสาม ล่องน้ำสองครับเจอกับขุนกังนาวา
เออจากนครพนมบ่นี่คุณกลาง
จากจังหวัดนคร หรือนครพนม
อืม อืม
เรือดีเรือดังจากทางนครพนมอีกหนึ่งลำนะครับ
เออ บ่แม่นของนายกติงเพิ่นบ่เพิ่นมาคุปีเลย
อ่า
เออเพิ่นมาปีที่สองนี่แหละ
เที่ยวที่สี่ครับ มีเรือสองลำร่องน้ำสองพรหลวงตาจูม พรหลวงตาจูมเรือบางทรายใหญ่ เอ่อวัดบ้านบางทรายใหญ่นะครับเออท่าน นายกประจวบสุริยวันนะครับส่งเข้าประกวด
เออ
เจอกับใครไม่เจอเจอกับเพชรดานค่ำร่องน้ำสาม
เออ
เอออันนี้ของดีทางสปปลาวอีกหนึ่งลำเด็ดที่กันตัวนี้ก็ได้
เออ
เพชรดานคำ
เอา
เออเมืองไส้ภูทองบ้านดานคำเมืองไส้ภูทองสปปลาว
เออ
และเที่ยวที่สามเอ้ยเที่ยวที่ห้าครับ โอ้ยเป็นอะไรเนาะสามละมาหาโดยผมนี่ก็ได้
จังซั่นครับ
เที่ยวที่ห้าครับนางคำหยาดจากจังหวัดนคร
เออ
หรือนครพนม เจอกับใครไม่เจอร่องน้ำสองครับพรพระวิสุทธินาวาว่านใหญ่วิทยา
เอาเบิ่งที่
พี่น้องบ้านบางไส้ใหญ่ เออวัดโพไส้ นะครับส่งเข้าประกวดนะครับร่วมกับทางโรงเรียนบ้านใหญ่วิทยา
อ่า
เป็นของดีของอำเภอหว้านใหญ่นะครับ
เออโอ้
ลูกหลานติดทีมชาติหลายคน
เด็กหน่อยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับของโรงเรียนหวานในวิทยา
และก็เที่ยวที่หกครับเที่ยวที่หกมีเรืออยู่สองลำล่องน้ำสองนางเหลาทอง บ้านหัวหาดเมืองไส้ผู้ทองนี่แหละของดีคือกันของสปปลาว
อ่า อ่า
มาทุกปีทุกปีตัวละเหลาทองนี่ก็ได้ เจอกับใครไม่เจอเจอกับเทพนรสิงห์โมเมนแปดแปดเด้อ
บอก
อันนี้นรสิงห์จากทางจังหวัดร้อยเกิน
เออร้อยเอ็ดเนาะ
จังหวัดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เออร้อยเอ็ดนะครับล่องน้ำสาม เราจะทำการแข่งขันหกเที่ยวหลังจากนั้นก็จะพัก เขา
อาชาวเรือนะครับหกเที่ยวแรกขึ้นไปเลยนะครับไปจ่อไว้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับหลังจากนั้นก็พักรับประทานอาหาร นะครับอ่าขึ้นไปโหลดนะ เที่ยวนี้เรือกำลังลอยลำกันอยู่นะครับ
ลอยลำ
เริ่มจากเข้าทุ่นเข้าลู่กันแล้วในรอบแรกนะครับระหว่าง นางสาวสวีวันนะครับร่องน้ำสองนะครับ อ่าร่องน้ำสามกับพ่อครับ ที่สุดนะครับนี่จากบางไทรน้อย นะครับ
ลอยลำลงมานะก็คือครับใส่เสื้อหลากสี นะครับมองด้วยตาเปล่าใส่เสื้อหลากสีครับหัวเพิ่นออกสีสบานเย็นสักหน่อย เห็นไผบ่ได้นะก็คือนางสาวทวีวันนะครับพอท่านได้แต่งงานก็เป็นนางสาว
อ่า มาจากบ้านบุงนาดีบ่
บ้านบุงนาดีเมืองไทยภูทองสปปลาว
อ่า
เออกำลังจับทุนลอยลำลงมานะครับขอบคุณพี่น้องทั้ง บรรดาทานเนาะบรรดาทานทั้งสปปลาวพี่น้องพอบานสะพานเมืองทั้งคน
เออเออ เออผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นกับ
ต่างแขวงต่างอำเภอ ส่งมาทุกปีทุกปีได้ทวีวันนี่ก็ได้
มาติดตาม อ่า
ความหักแพงความคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเด้อเออทางบ้านบุงนาดีเบิ่งรับชมทางพุ่นเป็นได้ชัดเจนบ่เนาะ